Say hi กลับมาพบกับ SAJA Channel กันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะสานะคะก็มาในหน้าสดอีกแล้วค่ะ bling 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 นะคะ ทุกคนดูหน้าสาตอนนี้ดิคือแบบ เป็นรอยสิวรอยจุดด่างดำเยอะมาก ซึ่งมันทำให้สาจ๋าปวดใจมากค่ะทุกคนที่หน้าของเราเป็นเช่นนี้ ถึงจะปวดใจแต่เราก็มีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือนี่เลย
SOLA Cushion Ultra Matte
ตัวนี้นะคะก็จะมี SPF 50 PA ถึง 3 บวกเลยทีเดียวนะคะ คือเขาอะก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของคุมมัน แล้วก็พวกแบบปกปิด แล้วก็พวกแบบเนี่ยที่เราเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็จะสามารถทำให้แบบหน้าของเรานี้เนียนกริบได้เลยนะคะ
ตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่เบอร์ 20 นะคะ
เขายังมีอีกเบอร์หนึ่งนะคะ นี่เป็นเบอร์ 30 นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่ผิวสองสีผิวแบบคล้ำกว่าสาจ๋าขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อของ เบอร์ 30 เนี่ยจะเป็นเนื้อสีแบบนี้เลย สีเหมือนแบบเนี่ยสีเนื้อเนื้อสีออกน้ำตาลหม่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยสีเหมือนซองเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งวันนี้สาจ๋าก็จะเลือกใช้ก็คือจะเป็นเบอร์ 20 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ่ะไม่รอช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวสาจ๋าก็จะมาลงหน้าให้ดูนะคะ ว่าเขาจะปกปิดคุมมันได้จริงหรือเปล่าไปลงกันเลย นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเนื้อ cushion นะคะเบอร์ 20 นะคะ ก็คือจะมีความแบบ ออกเนื้อเนื้อขาวๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะป้ายไปบนที่หน้าของเรากันเลยนะคะตอนป้ายไปให้หมดเลย นี่ดูซิจะปกปิดได้ดีกี่ เลเวลนะคะ เพราะว่าที่เคยใช้มาคิดว่าแบบ เคยมีแบบ cushion ที่แบบปกปิดได้แบบ ไม่ค่อยแบบ เต็มร้อยอะค่ะทุกคนที่เคยใช้มานะคะเดี๋ยวเราก็จะแบบละเลงนะคะ ไปเลย ขอใช้มือนะคะ เพราะว่า ฟองน้ำพังค่ะ ยุ่ยหมดแล้ว นะคะอุ้ยทุกคนคือแบบ จะบอกว่ามันเกลี่ยง่ายมากเลยอะ มันเกลี่ยง่ายมากจริงๆนะดูดิแบบพอเราเกลี่ยใช่ปะมันก็แบบ เนี่ยเกลี่ยง่ายเนียนไปกับ ผิวหน้าของเราเลยเดี๋ยวสาจ๋าขอละเลงแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูอีกทีนะว่า จะรอดไหมนะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนบลิงตอนนี้เราได้ลงไปแล้วทุกคนดูดิ คืออยากจะบอกว่ามันปกปิดได้ดีมากเลยอะคือแต่ว่ามันก็ยังเหลือแบบความแบบนิดนึงอะทุกคนแต่ว่ามันถามว่าการปกปิดอะสาคิดว่ามันปกปิดได้ดีถ้าเราลงแป้งลงอะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ต้องเนียนกริบแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขอไปแต่งหน้าให้เต็มที่แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าจะปังหรือเปล่า แทแดนกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นไง ปกปิดได้ดีปะเนียนปะทุกคนคือสาจ๋าแบบ I love จริงๆ คือมันตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบหน้าเป็นรอยสิว เป็นรอยจุดด่างดำนะคะ คือดูดิ ทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าสาจ๋าแบบ before อยู่แล้วว่า มีแบบจุดด่างดำมากแค่ไหน รอยสิวมากแค่ไหน คือตัวเนี้ยแบบทำให้หน้าของเรานี่แบบ กลายเป็นคนสวยได้เลยทุกคนเลยสาจ๋ารู้สึกแบบมั่นใจในการที่จะแบบออกไปใช้ชีวิตประจำวันมากตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกสวย
แล้ว Sola Cushion ตัวนี้นะคะทุกคน
เขาก็ไม่ได้แบบว่า เพียงแค่ปกปิดริ้วรอย ฝ้ากระหรือจุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็ยังจะช่วยแบบว่าป้องกันแบบว่าพวกแบบแสง UV ที่แบบกระทบกับหน้าเราแล้วก็ป้องกันแบบควบคุมความมันของใบหน้าของเรานะคะ ได้นานถึง 18 ชั่วโมงเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเขายังมีส่วนผสมของสาหร่ายถึง 4 ชนิดด้วยกันในซองเดียวเลยทุกคน มันแน่นมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางเกาหลีนะคะ ก็ได้ร่วมมือกับทางไทยนะคะ ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตอบโจทย์กับคนไทยให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่สาจ๋าได้มารีวิวทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับสาวๆนะคะ ที่กำลังมองหา cushion เนื้อดีนะคะ ที่เหมาะสำหรับแบบควบคุมความมัน หรือพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนี้สาจ๋าบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะทุกคน ยังไงนะคะ ก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะทุกคน ราคาเพียง 49 บาทเท่านั้นเอง หาซื้อได้ง่ายมากที่ 7-Eleven CJ หรือ Tesco Lotus ทุกสาขาเลยค่ะ หรือช่องทางออนไลน์ Shopee หรือ Lazada ค่ะ ยังไงนะคะ สาจ๋าก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย